บจนจวบเจียนจะเจอตัวตกกระจายอยู่ระรัวตัวสั่นริบริบทำแต่ตาละปริบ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 ปรับถูกกันหน้า สีขาวส่วนก็เท้าก็กาวขยิกขยักเหยียบยืนขึ้นบันไดผัวเมียก็จนใจมิรู้ที่ว่าจะพันพรครั้นจะซุกจะซ่อนตัวก็ไม่ทันทีครั้นจะหลบหลีกหนีนั่นก็ใช่ไอ้ครั้นจะพล พล พลุดไปจนตัวจึงหลอกไม่หยุกขยุกขาอยู่ข้าเจ้าขลวงแหมแหมแหม เชิญตัวพ่อชูชกขึ้นมาบนบ้าน มานั่ง
เอ่ยโชติยมานัง
ส่วนพ่อเฒ่านี่ยังไม่ทันที่จะนั่งก้นกระทั่งฟ้า ก็ทวงเงินเงินทองของเราที่เอามาฝากแกท่านไว้เอามาเอามาให้ข้าทันทีนะเอามาประเดี๋ยวนี้นะขมีขมัง ทาตุงอสโกตังผัวเมียก็อัดอั้นนั่งตะลึงงัน อยู่เป็นครู
เอ่ยเท่าก็ยิ่งครึกเคราะห์เฉพาะผู้ฮะ
เออเป็นไรล่ะนั่งนิ่งๆกันเสียอยู่ได้มันเงินของแกเมื่อไหร่มันเงินของข้าเอาของข้ามาที่ข้าจะได้รีบกลับวัดเพิงท่าเทียน เจ้าข้า คุณตาเจ้าดิฉันแล้วขอทูลเล่าผัดไปอีกสักหน่อยเห็นประหนึ่งว่าข้าพเจ้าชั่วถอยหามีความผิดไหมหยิบเอาเงินทองของคุณตาเจ้า ที่ฝากไว้เอาไปใช้จนหมดสิ้นเอาไว้ปีหน้าเถิดนา ข้าพเจ้าจะหามาใช้นี้ คุณตา อย่าได้เครื่องแค้น รำคาญใจ โยมนี่ดีจริงๆเลยว่าชูชกทวงเงินทองที่ฝากไว้กับเพื่อนก็เอามาคืน แม่ นี่ เนี่ยดีจริงๆนะเนี่ยยังไม่ได้เรียกนะแค่บอกว่าชูชกเขาทวงเงินทวงทอง ที่ฝากไว้ นะไม่เกี่ยวกับพระชูชกเขาเขาทวงไง เขาไม่ได้ฝากไว้ร้อยหนึ่งนะฝากไว้เยอะกว่านี้ คนอื่นก็มาช่วยกันนะโยม เนี่ย กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านท่านชอบฟังเทศน์มหาชาติมากเมื่อ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาน่ะวันเกิดท่านโยม วันพระราชสมภพวันคล้ายพระนี่ท่านถวายมาโยมท่านถวายมา เอาไปตลอดโยมเป็นมงคล แล้วโยม ใครเอามาใส่ก็เป็นมงคล ใส่หลายใบจริง ชูชกเขาฝากไว้ ฝากเอาไว้ฝากเอาไว้ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังไม่ทันเทศเลยนั่งอยู่หลังโบสถ์มีโยมเอาไปใส่ก่อนแล้ว ยังไม่ทันทวงเลย ชูชกยังไม่ทวงเอาไปใส่หลังโบสถ์แล้ว แม่ เป็นมงคลมากย่ามเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยโยมใช้ตลอดมีย่ามใหม่มานะแต่ใช้ใบนี้ตลอดเป็นสุขใจ เทศถวายพระเทศมาแล้วถวายย่ามมา เนี่ยหลวงพ่อเจ้าวาดท่านเจ้าคุณปริยัติบรมการท่านเอาไปเนี่ยได้พัดมาท่านก็เอามาวางไว้ตรงนี้โยม มงคลใหญ่เลยวันนี้ อ่า นี่ ไม่มีวัดไหนเหมือน แล้วก็บาตรน้ำมนต์ก็มีวัดนี้วัดเดียววัดอื่นก็ใส่น้ำวัดนี้ใส่พระขวด แล้วแล้วตาน้ำตาเทียนหยดใส่หลังขวด ขลังกว่าวัดอื่นเนี่ยโยมเนี่ยใครได้ขวดบนไปเนี่ยขลังมากเพราะว่าน้ำตาเทียนหยด หยดไม่ถึงข้างล่างหรอกหยดลดข้างบนอย่างเดียว แล้วเราเทศถึงไหนแล้วโยม อ้าว นะคุณเจ้าข้า คุณตาเจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน คุณ ตา ตา คุณตาเจ้าเมื่อจะขอ ทุเราแล้วก็ไม่โกรธยังให้ท่านโกรธไม่ใหญ่เหมือนเกวียนนึกว่าพระจะมาใส่เอาเอาไฟแช็กมาทำไม นึกว่าพระจะมาติดกันเอาไฟแช็กมาที่มาประชุมเพลิงซะแล้ว คุณเจ้าข้า คุณตาเจ้าเมื่อจะขอ ทุเราแล้วก็ไม่โกรธยังให้ท่านโกรธไม่ใหญ่เหมือนเกวียนหักลงกับทีและข้าวเปลือกนั้นจะหนีไปไหนเสียหนึ่งนิ่งไว้นานไปคงได้สองเหมือนหนึ่งของท่านหายแต่ไม่คิดเก็บไว้ยอมเสียกรรมไปก่อนนั่นแหละจึงจะได้กอบข้าพเจ้าจะตอบจะโต้ท่านได้ยังไง ว่าแล้วก็โซ โซ โซกา หันหน้าเข้าไปในห้องแล้วจึงไป จูงมือเจ้านวลน้องเจ้าทองอมิตดาออกมาอวดหน้าเสนอนวลให้ทำจริตกระบิกระบวยสบิกสบาดให้นางเท้าแขนแอนหยัดและเยี่ยมหน้าแล้วจึงว่าคุณตาเจ้าขาคุณตาเจ้าขา คุณตาเจ้าประคุณดิฉันทำผิดไปแล้วเงินทองที่คุณตาฝากไว้นะใช้หมดแต่ว่าดิฉันมีลูกสาวอยู่คนเดียวลูกสาวของดิฉันนี่จะยกให้คุณตาไป ลูกสาวของดิฉันนี้ตั้งชื่อมาตั้งแต่ตัวจิ๊กจิ๊กชื่อว่าอมิตดา โยม อมิตดาเมื่อก่อนไม่ได้ชื่ออมิตดาหรอก เขาชื่อมาลี สงสัยโยมจะรู้จัก เขาเป็นนายพล เออ ตั้งชื่อมาตั้งตัวตัวจิ๊กจิ๊กชื่อว่าอมิตดาตามแต่คุณตาเจ้าจะกรุณานับเนื้อกันมาแต่ก่อนจะเลี้ยงไว้กับเอวกูหรือว่าจะให้เป็นคู่เคียงหมอนหรือว่าจะให้นอนที่ปลายตีนข้าพเจ้าก็ยินยอมพร้อมสิ้นเสร็จแล้วนะนี่ว่า โทษทูเจ้าโก วันนั้นตาชูชกเห็นหน้าอมิตดาก็ตะลึงพลึงเพลินบึงหน้าถลึงตาก็ชมชม อันนี้พระไม่จุ ชูชกมันจุ ชูชกเห็นหน้าอมิตดาก็บึงหน้าเขาชมชมด้วยใจพักเขาก็คิดกำเริบรักเอออย่างนี้ถึงจะเสียไปอีกสักห้าชาติเราก็ยังไม่เสียดายแล้วเขาก็หายใจหักหักหักดูปากหยุดจะเจาะว่ามันชะเมาะที่เลยแม่คุณรูปร่างราวก็กินนอนแขนขาหรือก็อ่อนราวก็หุ่นเนื้อหนังละม่อมละมุนเหมือนตุ๊กตาหน้าก็ขาวขาวยังกะไข่ปอกหน้าผากหรือก็งอกงามสง่าทั้งท่วงทีกิริยาไม่เกินห้าก็เศษหกทั้งคนคิ้วคนตาคนหน้าของแม่กระดกและเข้าไปอยู่กับชูชกถึงครบไม่เป็นไรช่างงามสะอาดเหมือนยังก็วาดจะเขียนแม้จะวาดจะเขียนก็ยังจะเป็นรองงามจริตบิดเบือนไม่งามเยือนเห็นย่องงามทั้งเอวงามทั้งน่องงามอลองช่องแล้วเป็นดังเส้น อมิตาดารมสวยนี้เจ้าเดินนับไปด้วย ข้าตามพรามนานังให้นาสะเทินนาเอาเทินขาบน้ำมันให้คลานาคลาบมาในวินัยยานะคอยยางนะคอยยาวว่าเออสะดาวนะจะโดดนะ ยอมดื่มน้ำค แห้งแทนพระ พระเทศยังไม่ได้ฉันนะโยมดูน้ำเอือกเอือกเอือก คอแห้งแทน เท่ามิตรตานวตาถูกชกเกิดเป็นคนมีทองเกิดนั้นมาถูกทองถึงจะแก่ตกปลาก็มีนะหน้าทองนะเขาเต้าชอบมองเพราะว่าเงินนะแกมีบุญทานนะไม่ทำลำบากกรรมก็ไม่กลัวแกชอบแต่งตัวนะออเท่าเตที่พงอิงทางย่อยนะคิ้วคนไม่ค่อยจะมีหน้าตานะเหมือนผีนะผมเผ้ารุงรังนะลังโคตลังงอเออที่คอนะเป็นคราบน้ำตาไม่อาบเป็นสาบนะแม่นตามนะแข็งแรงทนทานแม้ทำงานทุกอย่างนะถูกโชคชื่อดังนะเพราะแกได้เมียดีอมิตตาหลอนนะมาเป็นทาสเกิดนะมาใช่ชาติอเท่าเศรษฐีนะอเท่าตะปะโดนลูกโจมเต้นเทียจักมันโดนจักนี่อยากทิวหลิวตานะแกนางกระปรอดแม่อ้อนออดเยื้องอ้อย อ้อย อ้อยดานวดให้พี่น้อยอย่าเถิดนะดานาดเล็บแข้งแกลำต้องปิดธรรมดาไอโรคชรานั้นนี่มันช่างลวดลอย เท่าก็ลาสกุลพรามลงจากเรือนมีทันนานไปอยู่บ้านทุนวิทย์อยู่รวมพิรมสมสนิทเสน่หา ตามโลกก็ธรรมดานา แล สาอมิตตาบรรดาฝ่ายว่านางอมิตดาเป็นลูกเราตระกูลไม่เสียชาติคิดว่าตัวเองเป็นทาสไม่ได้นึกว่าเป็นสาวได้ผัวแก่คิดว่ากรรมของพ่อแม่กรรมแล้วก็ตามกรรมสัมมาปฏิชักขิเจ้าก็หุงหาต้มตักตามทุกครั้งเช้า ไม่ขวยเขินละอายเพื่อนเวลาเช้าเจ้าก็ทำเวลาค่ำเจ้าก็มีเตือนทั้งกลางเรือนเจ้าก็ไม่ว่าทั้งฟืนเจ้าก็หักทั้งผักเจ้าก็หาเฝ้าปฏิบัติเท่าชราทุกวันเวลาอันเยตรุณพรามนาพรามทั้งหลายหนุ่มๆในบ้านนั้นชุมชายจะมากทั้งผู้ดีผู้ยากไม่หนักหนาอาจารสัมปติทิสวาครั้นมาเห็นอมิตดาเด็กดังรุบีรู้จักวัดจริยาดีมันปฏิบัติ ทุกสิ่งสารพัดจะบำเรอเท่าชราครั้นมาคิดถึงเมียของตัวเองขึ้นมาก็ฮึดฮัดหุนหวนเข้ามาจับไม้บ้างก็วิ่งไล่เล่นเลือดคลึงบ้างก็เข็นขึงเอาไว้ก็คือไอ้บ้างก็ฮึดฮือฮึดฮือหักซี่ฟ้าบ้างก็ร้องสำราบอยู่ไรร่ำว่าอีชาติชั่วและอีเสียเช่นชาตินะมันไม่ดีส่วนว่านางทองอมิตดานี้นะใครก็สั่ เขาสอนได้ผัวแก่แต่ว่ายังจะจะตายแต่ว่าความดีของแม่แกนี่มากมายมันปฏิบัติผัวทั้งรูปร่างก็ไม่ชั่วเฉิดโฉมสวยไปเองสักสิบเท่ากิ่งประมัตถะเองเอ๋ยกระไรเลยประมาทเราเลยฉันไม่เกรงกลัวจะรู้จักปฏิบัติผัวสักนิดหนึ่งก็ไม่มีอีหญิงเยี่ยงนี้นะมันไม่รู้จักอายน่าจะจับมือเอามันไปขายให้อายเซสิ้นทั้งบ้านให้เขาใช้กรากรำกระทำการให้จนหนักหนาแล้วก็ไปไถ่ถอนมันออกมาต่อเมื่อภายหลังนั่นแหละมันจะได้รู้สำนึกเสียบ้าง ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายที่เป็นกันอย่างกระนั้นนำมากมายบนทุกเรือนพันว่าผัวเขาเตือนตีเตียนตั้งใจจะให้ดีจะเดือดโดดโลดหนีลงจากเรือนไปหาเหล่าพวกเพื่อนๆทุกส่วนหน้าโรธมานาร้องไห้เช็ดน้ำตาเขาหากันมันให้แขนกบฟันถกเขมรนั่นหมดทุกคนบ้าก็เสือกสนสื่อข่าวกันว่าไอ้ข้างเรามันไปกระนั้นข้างท่านมันไปกระหนีรู้ข้างเองนะข้างเองนะข้างเองนะมันตั้งงมเบียว ข้างกูหรือมันเป็นกระนั้นเองเอ้ยเองเอ้ยอย่าว่าไปเลยมันก็เหมือนเหมือนกันมันให้เกิดกูรีลั่นสนั่นสิ้นทางบ้านวันนี้มันทำร้ายรุกรานเรารอไม่รู้นะกูก็รอมันไม่ติดหรือว่ามันไปยัดหายาพิษอะไรออกไปเราก็ไม่รู้มันได้มันจึงร้ายกันที่จริงๆนี่เราจะนิ่งเสร็จแล้วหรือหือหาอีชาวเราทางนี้ก็เพราะใครเล่าเพราะอีสาวซ้ำสามซัดในบ้านผัวเราจึงได้ร้ายรุกรานขึ้นทั้งเพียงนี้จำเราจะเล่น มันเสียจากทีแต่ว่าจะเล่นที่ไหนดีเนาะอ๋อ นาทีติดถาทีสุอมิตดามันไปที่ท่าน้ำเวลาเย็นเราก็จะเล่นซะอย่างค่ำรำซะสิ้นธรรมราจะประดังแดกด้าว่ามันถึงเจ็บแม่เสือจะลองเล็บเล่นแล้วในวันนี้ จะพิริอะไรเอามันใช้สิ้นโทษ ถ้ามันโกรธแล้วจะกูก็ไม่ห้ามถ้ามันด่าเราจะดื้อถ้ามันเรียนถ้ามันเถียงเราจะถูก็ไม่ถมถ้ามันร้องเราจะลากก็ไปรอถ้ามันด่าเราจะตามเข้าไปตบแว่แล้วถ้ามันสู้เอาซิบัดซบสับให้หัวเป็นแสงเสียงใครเขาตัวเยี่ยอีสมสุขอี อีสุขปัญหามันมาอยู่สักกี่ปีกี่วันกี่เดือนแล้วมันจะมาตั้งเตือนก่อความให้คุณไปทางบ้านถึงจะเสียไปสักเท่าไหร่ก็ไม่คิดผิดไปก็เป็นเมียตุลาการไม่น้อยหน้าอิมังหาคามาเมื่อทนมือทนด่าเราไม่ได้มันจะได้หนีเราไปเสียจากบ้านนี้ผัวเรากับเราจะได้สำราญเหมือนดังแต่การก่อน อมิตดาหารู้ไหมว่าวันนี้จะเกิดภัยที่ท่าน้ำเพราะบรรดาสามีชาวบ้าน เดินผ่านบ้านกาตุชกเห็นอมิตดาปฏิบัติดี ก็เลยไปทุบตีเมียของตัวเองทุกบ้านว่าอมิตดายังสาวยังสวยได้ผัวอัปลักษณ์ขนาดนี้ถึงเพียงนี้ก็ปฏิบัติดีทำไมแกไม่เอาแบบนี้มั่งไม่เอาอย่างเขามั่งก็ทุบตีเมียเป็นการใหญ่ เมียทั้งหลายแทนที่จะนึกว่าตัวเองบกพร่องอะไรไม่นึกไปนึกว่าผัวตีเพราะอมิตดาเป็นต้นเหตุประมาณยี่สิบกว่าคนนะไปรอที่ท่าน้ำวันนี้อมิตดามาตักน้ำจะรุมด่าทุบตีด่าว่าบีบให้อมิตดาออกไปจากหมู่บ้านผัวเรากับเราจะได้สำราญเหมือนตั้งแต่การก่อน แต่งกายาเหล่าพรนะสมพรนะเจ้าโยระยาลงสู่หาตีท่าฝ่ายพวกผู้หญิงนั้นมันก็วิ่งออกมาให้อมิตตดาสาวน้อยบางก็เต็มยักยักยักคิ้วพุ่งอับไอ้บางก็จับไอ้บางก็ผลักไอ้บางก็ร้องเอาเขามันที่โวยเข้าวัติวาในเข้าข้างซ้ายละข้างไปละข้างขวาในลองข้างหน้าลองข้างหลังดูละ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 ดอกลอลุกเละบางก็ลามนะก็ล้วนนะมาขวดบางจิกจอกแตะจุกจิกไอ้บางก็เยกเข้าใจบางเต้นยุบยับก็เยกมับมือไว้อมิตดาร้องว้ายตายแล้วว่าเออละตายแล้วว่าละมาขวดบางชกไอ้บางถลกผ้านุ่งนะไม่นางตามนุ่งข้างล่างนะข้างหน้านะเจ้าปิดนะเจ้าบองปากเนี่ยก็ร้องว่าบางคนร้องด่านะอีคนจันทานนะบางส่งภาษา ด่าเสียดสีมึงคนนะไม่ดีคนอีด้านหน้าด้านนะกระทบกระแทกบางก็ด่าแตกดันเขาไปเปรียบปานนะอีคนอับปรีหาผัวนะไม่ได้เรื่องไงละจะอีแดง ผัว ไม่ได้ ละผัวเอ่ยพานะตุนาเหมือนผีตัวสั่นงันก็ไอ้ชูชกกาลีนะบางคนนะไม่ดีนะเขาไม่เอ็นดูนะจะไม่ไม่เอามาจะไม่ด่าให้มันแก่เลยตาเฮ้ยแก่กว่าปูนี่มันไม่เข้าท่าไว้หน้าบูทูก็เหมือนอยู่กับปูอีคนอับปรีนะเมื่อยามยอกยาวเออเขานะมายั่วพอเห็นหน้าผัวก็เหมือนยังเห็นหน้าผีหน้าเหี่ยวฟันหักไม่อยากคลุกคลีหัวเราะแต่ละทีก็เห็นตั้งเอือกแดงแดง พ่อแม่ละของเจ้านะเขาคงจงใจละแกงเถือกแกงใจนะไรเซ่เซ่นะให้ได้ผัวดีก็มีแต่เอือกแดงแดงละจึงแกล้งตกแต่งกับไอ้เท่าเสียงตายหาผัวไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพวกกูก็จะหาอาโต้ก็ไม่ให้อาตหาหกคนนะไม่ต้องจนใจจะอยู่ไปทำไมละกะไอ้แก่กาเมละต้องไปเถิดไปไปไปเถิดไปละจะได้หมายปองรูปร่างนางน้องยังมีเสน่ห์คำทานอุทิศนะไม่อยากคิดถ่ายเทนะไอ้เท่าเอเต้แล้วก็เกี่ยวว่า ก็ตายนาน เหนื่อย ลุมตีอมิตดาเหนื่อยโยม ลุมตีเมียชาวบ้าน อมิตดาก็วันนั้นไม่ได้น้ำมันตีกระจาย กลับมาบ้าน เป็นคนร้ายเลย ทำดีไม่ได้ดีต้องฆ่าตาชูชกละว่างั้น แต่ว่าโยม ไอ้นี่มันตายเรื่อง ทีนี้มันมีอย่างนี้นะ คนโบราณเนี่ยมีความเชื่อว่า ถ้าหมดบุญคือตายโยม และป่วยรักษาไม่หายนะโยม ก็ไม่มีบุญ เคยได้ยินคำนี้ไหมยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รักบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย แสดงว่ามันมีบุญมาเกี่ยวข้องเครื่องบินที่อินเดียตกมาลำใหญ่นะ โอ้โหตายหมดพอไปดูตำรวจไปค้นนะรอดหนึ่งคนรอดได้ไงปุเพกตะบุญญาตามีบุญอันได้กระทำไว้แล้วบุญคุ้มครองปกป้องรักษา โบราณอยากทำบุญใหญ่สามเรื่องเขาบอกว่าโบราณนะโบราณ บุญใหญ่เนี่ยมันเท่ากันเลยสามเรื่องหนึ่งบวชลูกชายตัวเองให้เป็นพระสองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามเป็นเจ้าภาพเวสสันดรเพียงกันเดียวบุญเท่ากับบวชลูกชายกับทอดกฐินคิดดูนะ แค่เป็นเจ้าภาพกันเดียว เพราะฉะนั้นเจ้าอาวาสไปบอกโยมมันดีใจมากเช่นในบ้านมีพันคนเนี่ย แล้วมันก็บอกได้ปีละสิบสามคน เออและอีกที่เหลือเท่าไหร่ไม่ได้บอกเพราะมันมีแค่สิบสามกัน แล้วทีนี้ ปีหน้า จะเดินได้หรือเปล่าปีหน้าจะป่วยหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นได้ปีนี้ดีใจหมดนะอ่า เขาก็ยินดีมากขอบคุณเจ้าวาดให้เกียรติให้เป็นเจ้าภาพปีนี้ แต่แปลกโยมโบราณเชื่อว่าถ้าเนื้อหาสิบสามกันแต่ละกันกันไหนเป็นอย่างไรเขาจะได้นะ ฉะนั้นเขาจึงไม่ยอมเป็นเจ้าภาพกันชูชกโยม ไม่เอา คือทำไมอะโยม ชูชกเนี่ยรูปไม่หล่อ รูปไม่หล่อรูปไม่สวยแต่มีเงินไม่เป็นไร หรือไม่มีเงินแต่หล่อแต่สวยรูปเป็นทรัพย์ แต่ชูชกไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยโยมเงินก็ไม่มีหล่อก็ไม่หล่อโยม เออ หนักหนาก็แล้วกันตาชูชกเนี่ยและไม่ใช่ขี้เหร่ธรรมดานะโยมคนเราไม่ไม่ไม่มีใครขี้เหร่ทั้งหน้านะ เพราะคนหน้าผากสวยคิ้วสวยตาสวยจมูกสวยปากไม่สวยปิดปากถ่ายรูปสวย เออ แต่ชูชกไม่มีอะไรสวยเลยสิบแปดแห่งอัปลักษณ์หมดเออแย่เลยและก็นิสัยก็ไม่ดีโยมเลยไม่ยอมรับเป็นชูชกเพราะคิดว่าถ้ารับกันชูชกแล้วคนที่มาฟังร่วมกับเจ้าภาพการชูชกจะขี้เรทั้งชาตินี้ชาติหน้า ยกเว้นพระ ไม่เกี่ยวเออเขาไม่เอาสิแต่โยมเข้าใจผิดคนโบราณเข้าใจกันเดียวผิดกันอื่นเขาพอเข้าใจได้ ทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าบอกเจตนังหังภิกขเวกัมมังวทามิ ถ้าเจตนาดีก็จะได้แต่สิ่งดีเท่านั้นโยม ชูชก ร่างกายเสียไหมเสียนิสัยเสียไหมเสียแต่แกไม่เสียทั้งหมด แกมีดีสี่อย่างที่คนปกติไม่มีและอยากมีอะไรบ้าง หนึ่งอโรคาหุตวาหาโรคโรคาบอกไม่ได้ ชูชกสุขภาพดีไม่เป็นโรคอะไร โยมจะคิดดูที่ชาลีกันหาต้องตามติดชิดตาชูชกตลอดทางถ้าชูชกเป็นโควิดกันหาชาลีติดด้วย แล้วคลินิกไม่มียาไม่มีตายสามศพ ชูชกไม่เป็นโรคอะไรให้เป็นไวรัสไปถึงชาลีกันหาแกก็สุขภาพดีตลอด นะหนึ่งสองแกไม่ได้เป็นขอทานตลอดชาตินะ เพราะบั้นปลายนะรวยมากโยม รวยอะไรอ่ะเอาชาลีกันหาไปไถ่ทองคำพันแท่งราชรถลอยมาลอยช้างร้อย ช้างม้าตัวตัวหนึ่งโยมเขาก็เบ้นคันหนึ่งของพระราชาถูกคดลักษณะม้าอัสดรแบบนั้นนะรวยมาก สาม ฉลาดปราดเปรื่องชูชก อมิตดาหลอกไปให้ตายในป่านะ ไม่ใช่ให้ไปขอชาลีกันหาตั้งใจอย่างนั้นไม่ได้ขอ เพราะถ้าหากว่าอยากได้ชาลีกันหามาเป็นคนรับใช้จริงๆนะเพราะ พอชูชก ไปขออมิตดาก็ต้องรอสิโยมแต่ไม่รอไปมีผัวใหม่เลยแสดงว่าหลอกให้ตายในป่าคิดว่าไม่ถึงเขาวงกตแน่แต่ชูชกผ่านสัตว์ป่าดูรสผ่านคนดุร้ายเช่นเจตบุตรได้ฉลาด โยมชาตินี้เป็นขอทานชาติหน้าแกเป็นลูกกษัตริย์โยม อืมเป็นเจ้าชายเทวทัตเห็นไหม ชูชกแกมีสิ่งที่คนอื่นไม่มีฉะนั้นใครเป็นเจ้าภาพวันนี้นะฉลาดฉลาด แล้วเมื่อกี้ใครเอามาใส่ฉลาด แล้วใครมาฟังร่วมกับเจ้าภาพนะก็ฉลาดเพราะจะได้อานิสงส์ดังต่อไปนี้ หนึ่งสุขภาพดี ไม่รับละ สอง รวย สามสติปัญญาล้ำเลิศ สี่เกิดตระกูลสูง กันนี้รับเละ รับ แบ่งข้าวห่อคนละกล่อง อ่าเห็นไหมอานิสงส์สี่อย่างกันนี้อานิสงส์รับเละเลย ฟังเสร็จแล้วกลับบ้านเลยนะโยม ยังอยู่ยังมีกันต่ออีก กันนี้พอแล้วโยมประเดี๋ยวมี ที่วัด มีสดับปกรณ์ถวาย คล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่เก้า วัดโพธิ์จัดทุกปี เดี๋ยวไปแล้วทันเผื่อไว้มั่งรถติดก็ให้ไปก่อนเวลานะ อาตมาก็ไปแล้วจะอยู่ทำไมพอแล้วไม่มีใครมาแล้ว อ้าวดังอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ในกันที่ห้าชูชกพอสมควรแก่เวลา ให้ถืออะไรใจหายแวบ ยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ นึกว่าหมดแล้วยังมีนะเนี่ย
โยมตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมตานังจตุปัจจยทานัง